สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอธิบายการใส่ค่าลดหย่อนอัตราภาษี ข้อมูลพื้นฐานของการทำเงินเดือน อันดับแรกเข้าที่เมนูหลักนะคะ แล้วคลิก Workflow เข้าที่ข้อกำหนดระบบค่ะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือน ดับเบิลคลิกนะคะ กดปุ่มโอเค แล้วเราก็จะใส่กรอกข้อมูลนะคะ อันดับแรกชื่อผู้จ่ายเงินค่ะ ก็คือจะเป็นนางสาว นางสาว งามจริง ดีพร้อม แล้วก็มาที่ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ ก็คือบัญชีการเงินค่ะ แล้วก็มาที่ แล้วก็มาที่รหัสบริษัทส่งธนาคารนะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ตัว สามสามเก้าค่ะ แล้วก็มาที่รหัสบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ อ๋อ มาที่ธนาคารของบริษัทนะคะ ที่จ่ายเงินเดือน สองห้าศูนย์นะคะ เลขบัญชี สองหนึ่งสี่ตัว หนึ่งศูนย์สี่ตัว แล้วก็หนึ่งค่ะ แล้วก็ที่เลขประชา เลขประกันสังคมนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดแปดหนึ่งค่ะ แล้วก็ลำดับสาขาก็คือ ศูนย์สี่ตัวนะคะ รหัสสปสที่รับผิดชอบก็คือ ศูนย์เก้า นะคะ ชื่อก็คือพื้นที่ เก้า ค่ะ ลำดับสาขาก็คือ ศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็มาที่ชื่อผู้ลงนามส่งนะคะ ก็คือ นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ มาที่ตำแหน่งนะคะ ก็คือบัญชีการเงิน แล้วเราก็จะมาหน้าที่สองนะคะ อ๋อ เราจะมาแก้ไขข้อกำหนดการลดหย่อนภาษีนะคะ จะกดบันทึกเลยค่ะ เอฟ สิบ ค่ะ แล้วก็มาที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อน